ปัจจุบันรถจักรยาน hardtail เราครับ แตกแขนงออกมาเป็น หลายแบบมาก วันนี้ก็เลยมาไล่เรียงกันว่า ประเภทของเสือภูเขา hardtail เนี่ย มันมีอะไรบ้างแล้วก็แบบไหนเหมาะกับใครนะครับ ก่อนอื่นก็มาย้อนกันไปเลยว่าสมัยผมขี่ใหม่ๆสัก ยี่สิบ ปีแล้วครับ ยุค แปด speed เก้า speed นะ จักรยานมันก็ถ้า hardtail นะครับ มันมีแค่ สองอย่างเลย มันมี dirt jumping แต่สมัยรถ หนึ่งร้อยยี่สิบหกอะมีรถ dirt jump มีรถ cross country มีแค่นี้เลย แค่นี้เลยที่ผมนึกออกนะ เท่าที่แบบจำจำได้ แล้วก็มันก็พัฒนามาเรื่อยๆ โจทย์ของคนขี่ก็ต่างกัน โจทย์ของ การใช้งานอะไรก็ต่างกันครับ ซึ่งบางที บางทีหลายครั้งเนี่ย เรา พอขี่ถึงจุดหนึ่งอะครับ เราอยากขี่ hardtail เพราะว่ามันเป็น hardtail คือเราอยากขี่ hardtail เพราะว่ามันเป็น hardtail แค่นั้นเลยครับ ทั้งที่บางบางคนก็คือมี full sus อยู่แล้ว ขี่ full sus มันดีกว่าทุกอย่างนะยกเว้นแบบ น้ำหนักกับกับแรงพลังลงล้อเนี่ย มันก็ต้องน้อยกว่าบน full sus กับน้ำหนักก็ต้องหนักกว่าแต่ว่าน้ำหนักเดี๋ยวนี้ก็เบาได้ใกล้เคียงและ diff กันเต็มที่ก็โลนึง แต่บางอารมณ์เราอยากขี่ hardtail เพราะว่าเป็น hardtail ทีนี้มาไล่เรียงกันดีกว่าว่าปัจจุบันเนี่ยมันมี hardtail แบบไหนบ้าง แล้วก็ แบบไหนเหมาะกับใครครับ ซึ่งบอกตามตรงว่ามันมันตอบโจทย์ผมมากๆ เพราะตอนสมัยก่อนผมก็คิดแบบนี้ แต่มันไม่มีใครทำเราก็ขี่ยานมาเรื่อยแล้วจนจนจุดหนึ่งก็มีจักรยาน hardtail ที่ตอบโจทย์แล้วแหละ อันดับแรกนะครับ hardtail ปัจจุบัน ก็จะเป็น เดี๋ยวขึ้นรูปให้นะครับ hardtail ปัจจุบัน ที่เราหนี ที่มันเป็น base เลยเป็นพื้นฐานเลยก็คือเป็น เอ็กซ์ ซี หรือ Cross Country Cross Country ก็จะสร้างมาครับเพื่อเพื่อเน้นปั่นทางดินทางดำแต่เน้นทางดินเป็นหลักทางดินก็จะเป็นปั่นทั่วๆไป ปั่นขึ้นปั่นลงคือมันทำได้ทุกอย่างรถจริงๆอ่ะรถ Cross Country มัน มันทำได้ทุกอย่างครับตอนนี้อะไรที่มันทำไม่ได้ แต่มันทำได้ตามสภาพของมันนะอย่าง รถ Cross Country ลงเส้นทาง downhill ได้ไหม ถ้าในประเทศไทยอย่างเช่นเขาอีโต้ เขายายเที่ยง ผมว่า hardtail มันก็คือขี่ได้ครับ เพราะเส้นทางมันไม่ได้ยานชันได้มาก แต่ถ้าเป็นแบบว่าเชียงใหม่ลาย ลายดิบๆหน่อย มันก็ลงได้แต่มันเหนื่อย เพราะว่า hardtail มันกระแทก หรือ หัวหินอะไรเงี้ย อะไรแบบนี้แต่ว่าแต่โดยทั่วไปนะ hardtail มันทำได้อย่างรถ cross country เลยเพราะว่าเริ่มขี่ใหม่ๆ ผมก็ขี่รถ cross country เลยเรางบน้อยเราซื้อรถ cross มา แล้วก็เราเพิ่งรู้ตัวเองว่าเราชอบแบบแบบนั้น แล้วเอารถ cross เดิมที่เรามีเนี่ยมาทำ ทำก็ไม่ไม่ได้ทำอะไรมากครับ เปลี่ยน stem สั้นลงสมัยก่อนมัน stem หนึ่งร้อยมาจากโรงงานนะก็เปลี่ยน stem ห้าสิบใส่แฮนด์ยกแค่นี้เลย เอาไปขี่ได้อยู่เลยในเขาอิโต้ลงได้ทุกลายทั้งลายถังขยะที่มัน ยากกว่า แล้วก็ลาย ศาลาข้างบนที่มันมันง่ายกว่า ก็ขี่ได้ทุกลายเพียงแต่เราจะเร็วเท่า full sus ไม่ได้ครับ มันก็ต้องขี่ตามสภาพช้ากว่า แล้วก็ drop ทางตัดลายถังขยะก็ drop ได้ไปก่อนดู hardtail รถ cross แท้เลย drop แล้วก็รถ cross ระดับ drop ระดับ ห้าสิบ เซนสบายมาก แต่ ผมจำได้ตอนนั้นขี่ street กลางคืนเนี่ย รถ cross country รถ cross แท้ๆอะไรอย่างที่บอกรถ cross แท้ๆเปลี่ยนแค่คอกับแฮนด์แฮนด์ยกขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอสั้นลงเนี่ยขี่ street กับเพื่อนไป drop แถวๆเส้นลาดพร้าวมันจะมีจุดหนึ่ง drop สูงมาตีว่าประมาณเมตรหนึ่งครับ เกือบเกือบเมตรแปดสิบถึงเมตร drop ลงมาทุกอย่างโอเค ไม่มีอะไรบุบสลายแต่ว่า สิ่งที่เจอคือรถยุบสุด แล้วก็ขาจาน ขาจานบิดก็คือ frame มันไหว แต่ว่าตัวรถโดยอะไหล่โดยอะไรมันอาจจะไม่ไหว แล้วก็รถ hardtail อ่า drop flat หรือว่า drop จาก ที่ราบลงที่ราบเนี่ย hardtail มันก็ hardtail ครับยังไงผมก็แนะนำโดยส่วนตัวนะ ไม่เกิน ห้าสิบ เซนเกินนี้ อันนี้ก็รถ cross country นะ คือกล้าพูดเลยว่าทำได้ทุกอย่าง แต่จะขี่เป็นยังไงก็ แล้วแต่ยุคแล้วแต่สมัยแล้วแต่ geometry นะครับอ่าแล้วก็ยุคแรกนอกตีคู่กันแล้วรถ cross country ก็จะมีอ่ารถ dirt jump สมัยยุคผมขี่ใหม่ๆก็คือเห็นพี่ๆเขาครับ พี่ๆรุ่นใหญ่ที่เขาแบบ ขี่มานานก็จะมีรถสองคัน สูตรหนึ่งคือมีรถ downhill คันหนึ่งแล้วก็จะมีรถ dirt jump อีกคันหนึ่งไว้โดดเนิน ในวันหยุดในกรุงเทพแล้วก็เวลาไปขี่ออกทริป downhill ก็เอา downhill ไปขี่อะไรแบบเนี้ยก็มันจะเป็นคู่กันถ้าเป็นแนวนี้นะครับ downhill มันรถ dirt jump ดาว dirt jump คันหนึ่งซึ่ง แน่นอนหลังจากผมขี่รถ cross ก็พอเริ่มมีตังเก็บตังก็ซื้อ dirt jump ก่อนรถ full sus อีกเพราะ full sus มันแพง รถ dirt jump เราตอนนั้นกำตังสองหมื่นมัน หลับตาจิ้มรถ complete ได้เลย หลายยี่ห้อนะครับ รถ dirt jump ก็ดีไซน์ มาสำหรับ โดดเป็น hardtail ดีไซน์มาสำหรับโดด เอาจริงแล้วโดดเนินเนี่ยครับโดดเนินเนี่ย รถ hardtail มันมันเหมาะกว่า โดดเนินแบบมีตัวรับนะครับ เพราะว่าหลายคนเข้าใจว่ารถ full sus มันไว้โดดดีกว่า มันโดดคนละแบบ full sus มันคือขี่ในเส้นทางธรรมชาติเส้นทาง downhill สามารถ drop flat ได้สูงกว่า แต่ถ้า dirt jump โดดเพื่อความสนุกหรือโดดเพื่อการฝึกซ้อมเนี่ยมันมันขี่ได้คมกว่า เพราะว่าพอขึ้นเนินเนี่ยมันมีตัวรับดังนั้นการกระแทกมันไม่เยอะ แต่จังหวะขึ้นนะครับ ด้วยความที่เป็น hardtail เนี่ย มันสั่งได้มากกว่า มันไม่มี อะไรมา soft แรงแล้วโดดลอยได้สูงกว่าอันนี้ก็ธรรมชาติของรถ dirt jump นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้เรื่อยๆแล้วที่ผมบรรยายไปนะครับ เอ็กซ์ สี่ แล้ว dirt jump แล้ว ยุคต่อมาผ่านเวลามาเนิ่นนานมันมีจุดเปลี่ยนแถวๆปี สองพันสิบ ห้า สิบหก มันเริ่มมีรถยุคใหม่ แบบใหม่ขึ้นมาเขาเรียกว่ายุคแรกก็จะเรียกว่า Trail Hardtail ตอนหลังก็แตกเป็น Hardcore Hardtail All Mountain Hardtail อะไรกันแล้วแต่ แต่ตอนนี้มันนิ่งแล้ว ผ่านเวลามา หลักสิบปีแล้วทุกอย่างมันนิ่งแล้ว ก็ขอแบ่งแบบเข้าใจง่ายครับ ส่วนจะเรียกอะไรแล้วแต่เพื่อนๆเลย เอาเอาว่าผมจะแบ่งจะได้จำจำอิงกับ full sus ด้วย ยุคที่เริ่มเกิดมาเนี่ยมันก็จะมี hardtail ยุคใหม่ก็จะเป็น trail hardtail ซึ่งยุคแรกมันจะคู่กับโช้คเสร็จจากปี สองพันสิบสี่-สิบห้า จะออกแบบ frame คู่กับโช้คหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ก่อนเลย เพราะว่ามันมีโจทย์แบบนี้ครับ คือต่างต่างต่างประเทศเขาเขาขี่หลายแบบมากครับ มันมีโจทย์นี้มันมีนักขี่บางบางคนเนี่ยครับเขายังหลงไหลในเรื่องการขี่แบบ hardtail แล้วก็ local trail หรือว่าสนามที่ใกล้บ้านเขามันมันเป็นเป็นทางค่อนข้างราบแล้วก็เน้นมีเนินมีอะไรแบบเนี้ย เนินที่แบบขี่ด้วยความเร็วสูงอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมาะแล้วก็เขายังต้องปั่นขึ้นด้วย ดังนั้นถามว่า dirt jump มาแทนยุค trail hardtail ยุคแรกได้ไหม แทนไม่ได้เพราะ dirt jump มันออกแบบมาสำหรับโดดในพื้นที่ปิด แต่ trail hardtail เนี่ยมันสามารถปั่นได้เพราะว่าเริ่มเริ่มมีการใส่เกียร์ ใส่เกียร์ใส่ dropper seat post ที่ที่ยกมาใช้จากจาก full sus ครับ มีเกียร์มี dropper seat post โช้คหน้ายุบเยอะขึ้น มันเลยกลายเป็นรถที่ปั่นได้ ลงลงทาง trail แบบ flow flow ได้ โดดเนินได้สูงขึ้น มีความเร็วสูงขึ้น นิ่งขึ้นที่ความเร็วสูง ตัว frame มันเหมาะสำหรับการปั่นมากขึ้นครับ มันก็จะเป็นยุคแรก ก็พัฒนามาเรื่อย geometry ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ ผมก็ไม่เจาะเรื่อง geometry นะครับ มันก็ รถก็ยาวขึ้นเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ต่อมาก็เริ่มมีมีมาเสียบกลาง กลายเป็นว่าตอนเนี้ยมี มีรถที่มาเสียบกลาง trail hardtail ยุคแรกผมขอเรียกเป็น hardcore hardtail หรือ enduro hardtail ครับ ใช้โช้คยุคประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกลบ ต่อมาก็มีรถมาเสียบกลางก็จะมามี all mountain hardtail ครึ่งยุคประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ บวกลบ แล้วก็เป็น trail hardtail หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกลบ ซึ่งบางคนเรียกเหมารวมว่าเป็น trail hardtail หมดเลยนะครับ แล้วแต่จะเรียกเลยครับ ก็เลยมีแตกมาเป็นหลายประเภท ก็เดี๋ยวผมอันนี้บรรยายเดี๋ยวจะงง ก็เหมือนการคุยกันเดี๋ยวจะไล่เรียงก็คือตอนปัจจุบันตัดมาที่ปัจจุบันเลยทุกวันนี้ก็จะมีการออกแบบ hardtail หลายแบบครับ สิ่งที่ยังมีอยู่ก็คือ รถ cross country ก็จะเป็นรถ cross เน้นปั่น เน้นปั่นมากกว่า เน้นไหล ปั่นดีนะเบาเน้นปั่นขึ้นนะครับอ่าแล้วก็ต่อมาก็เป็น dirt jumping แน่นอนใช้ขี่ในสนามที่เป็นเนิน เป็นสนามปิด track ปิด โดดเนินในวน loop loop ที่แคบๆนะครับ ใส่เป็น single speed ปั่น street ในเมืองพอได้ แต่ถ้าปั่นเข้า trail นี้ไม่รอดเพราะไม่ไม่มีเกียร์นะครับ ถัดขึ้นมาช่วงยุคเยอะขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือเป็น trail hardtail ยุคใหม่นะครับ ก็คือจะเป็นรถตรงๆเลยจะเป็นแบบ รถ geometry ยังยังอิงจาก cross country อยู่ รถยังเบาอยู่ องศาคออาจจะปรับให้ขี่ไหลลงได้ดีขึ้น ช่วงยุบเพิ่มขึ้นจาก cross country แท้ประมาณ นิดหน่อยก็คือปัจจุบันมาตรฐานอยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ นะครับ แต่ว่าเอาจริงก็ใส่บวกลบได้ครับ ไปไป หนึ่งร้อยสามสิบ ก็ได้ ยบช่วงยุบหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นมาตรฐาน แล้วก็เฟรมก็ยังเน้นเบาอยู่ เริ่มมี double seat post ใส่ double seat post ได้แล้ว ก็ตัวนี้ก็ยังเน้นปั่นขึ้น แต่เน้นลง เน้นขี่ลงได้ดีขึ้น เนียนขึ้นเร็วขึ้น อัพขึ้นมาอีกอันนึงก็เป็น All Mountain Hardtail ก็ช่วงยุบก็จะเดี๋ยวนี้มันมาตรฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บวกลบได้เหมือนกันครับ ก็คือถ้าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ส่วนใหญ่ผมเห็นรถยุคใหม่มา สเปคมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ หมดเลย หนึ่งร้อยสี่สิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า องศาจะ aggressive ขึ้น องศาคอจะนอนขึ้นแถวๆหก สี่หกห้านะครับเดี๋ยวนี้ แล้วก็เฟรมจะยาวขึ้นหาง อันนี้มันจะไม่เหมือนรถ trail hardtail ที่ยุบร้อยยี่แล้วนะครับ มันจะหางจะเริ่มสั้นลงอย่างรถ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยหางมันจะอยู่แถว สี่สามศูนย์บวกลบ คือจะเน้นควบคุมบังคับมากขึ้น เน้นปั่นลงมากขึ้น เน้นลงได้ดีได้เร็วขึ้น ยางใหญ่ขึ้น บางคนบางรุ่นก็ติดมา สองจุดสี่ สองจุดห้า นี่ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งก็คือยุบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เป็นมาตรฐานบวกลบนะครับ Hardcore Hardtail เลยก็คือจะเรียก Enduro Hardtail หรือ Trail Hardtail ก็ได้มันมันมันไม่มีใครบัญญัติชัดเจนนะเอาเป็นว่าเรารู้ว่าเราเรียกอะไร Hardcore Hardtail เนี่ย ปัจจุบันนะครับ มาตรฐานก็จะอยู่แถวๆช่วงยุบหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็องศาเฟรมก็ก็เหมือน All Mountain Hardtail เลยเพียงเพียงแต่มันปรับให้รองรับโช้คหน้ายุบได้เยอะขึ้น แล้วก็ตัวเฟรมโดยมากนะครับ จะหนักขึ้น เพราะว่าจะเน้นแข็งแรงขึ้นด้วยด้วยการออกแบบให้ขี่ขี่ได้โหดกว่าแข็งแรงกว่า รองรับนักขี่ที่แบบประสบการณ์สูงที่ที่เขาเลือกขี่เลือกขี่รถแบบนี้เพราะมันเป็น hardtail เขาอาจจะมี full sus ที่บ้านมันจะเป็นรถคันที่สองอะไรเงี้ยก็บางคนชอบเพราะมันเป็น hardtail ช่วงยุบก็จะ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ก็อยู่ที่เฟรมอยู่ที่การออกแบบ ก็มีประมาณนี้เลย มีอยู่ สี่ห้า ประเภทครับที่ที่เป็นยุคใหม่ให้เราเลือก แล้วก็แต่ละแบบเหมาะกับใครโอเค เอ็กซ์ ซี มันผมผมมันชัดเจนอยู่ครับ เอ็กซ์ ซี เนี่ยคือเป็นรถ cross country ที่เน้นแรงเร็ว เน้นดันขึ้น เน้นแข่งบ้าแบบพลังเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ เน้นซ้อมแบบนี้ก็เป็น เอ็กซ์ ซี ก็จบไป Dirt Jumping ก็ชัดเจนในตัวเองแล้วมันเป็นรถ Dirt Jump คนที่ขี่คือเน้นโดดอย่างเดียว ปั่นใน loop ใกล้ๆในสนามใส่รถไปขี่ไปโดดอย่างเงี้ย ขี่ street ได้นิดหน่อย ก็ขี่ในเมืองก็ได้เล่นอะไรได้ ส่วนเป็นต่อไปก็เป็น trail hardtail ที่สเปคยุบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ยุบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยก็จะเป็นคนที่เหมาะก็คือเป็นรถเป็นคนที่ขี่ cross ถึงจุดหนึ่งแล้วมันมีมีความชำนาญมีทักษะมากขึ้น แต่ยังชอบปั่นได้เยอะอยู่ ยังชอบดันเขาอยู่ ชอบขี่ ที่มันเร็วขึ้น aggressive ขึ้นทางขาลงขี่ได้เร็วขึ้นครับ เพราะว่าก็จะมาเลือกก็จะเหมาะกับ trail hardtail ที่ยุบยุบร้อยยี่สิบนะเพราะว่าการยุบร้อยยี่สิบเนี่ยเวลาเราเราเวลาเรา set sag ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเวลาชนอุปสรรคชนรากไม้มันนุ่มกว่าจริงครับพอมันนุ่มกว่าแรงที่กระแทกแขนเราก็น้อยกว่า ก็จะขี่ได้เร็วขึ้น ส่วนหลังเนี่ยเป็น hardtail มันก็ต้องยอมรับสภาพครับแล้วก็ยืนขี่อยู่แล้ว มันก็กระแทกประมาณหนึ่งความเร็วก็ก็ใช้ได้ประมาณหนึ่งแล้วก็อันนี้ก็เริ่มต้นที่ยางเริ่ม สองจุดสี่ แล้ว <coughs> พอยาง สองจุดสี่ เนี่ยก็จะนุ่มขึ้นโดยปริยายนะครับ ก็เหมาะกับสาย cross ที่ขี่โหดขึ้นอีกนิดนึง ต่อมา All Mountain Hardtail ยุบร้อยสี่สิบเหมือนก็เหมือน trail ยุบร้อยยี่แต่ว่ามันก็โหดขึ้นนิดนึง แต่มันก็ต้องแลกมันก็ต้องแลกกับรถที่หนักกว่า เพราะว่าการใส่โช้คสเปคยุบเยอะโช้คก็จะตัวโชโช้คก็หนักกว่าถูกไหมแล้วก็เฟรมที่รองรับโช้คยุบเยอะเนี่ย มันก็จะต้องหนากว่า เพราะว่าการที่โช้คยาวเนี่ยมันการงัดมันมันรุนแรงกว่า แล้วเขาก็ออกแบบไว้เผื่อคนที่ขี่ได้โหดขึ้นแรงขึ้น เพราะว่าคนขี่แบบเนี้ยส่วนใหญ่เป็นสายลึกและทักษะจะเริ่มสูงนะครับ ก็จะเป็นคนขี่ที่ยังเน้นเน้นทักษะมากขึ้น เน้นขี่ลงมากขึ้น ชอบ hardtail เพราะแค่ปั่นสะดวกแล้วก็อาจจะเอาไว้ขี่เล่นในเมืองมีเกียร์ขี่เล่นกับเพื่อนเพื่อนสาย cross อะไรเงี้ยก็จะเป็นอีกแบบนึง ส่วน hardcore hardtail ที่ยุบร้อยสี่สิบถึงร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนะครับ ที่ผมเห็นผ่านผ่านตาเป็นที่นิยมมากๆ คือเริ่มมีเป็นเป็น chromoly ครับ คือนิยมเป็น chromoly อาจจะด้วยความ feeling อะไรของมันเนี่ย แต่เป็นอลูก็ยังมีนะไอ้รุ่นที่เป็นอลูก็จะหนามาเลย หนาใหญ่หนักมาเลยครับ ก็แข็งแรง Geometry ก็คล้ายๆ All Mountain Hardtail ที่ยุบร้อยสี่สิบ แต่แน่นอนเขาออกแบบปรับนิดหน่อยเพื่อให้รองรับโช้คที่ยุบมากขึ้น คือยุบร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ได้ ก็จะโหดขึ้นแข็งแรงขึ้นเฟรมหนักขึ้น รองรับการขี่ที่รุนแรงขึ้น เฟรมส่วนใหญ่ผ่านๆตานะครับ ส่วนใหญ่หลับตาที่ผ่านตามักมักจะเป็นเฟรมเหล็กหรือเฟรม chromoly ถามว่าไป full sus ดีกว่าไหม ตรงจุดนี้มันคิดไม่เหมือนกันครับ คนขี่เพราะว่าเป็น hardtail มันไม่ใช่เรื่องราคาแล้ว เพราะว่าเพื่อนๆลองไป search ดูนะครับ ยิ่งพวกอ่า hardcore hardtail เนี่ยเฟรม chromo เนี่ย ราคามันนู่น สองพันเหรียญอะไรเงี้ยเลย คือมันไม่ได้ถูกมันก็ราคาซื้อ full sus ได้แหละเป็นมันเป็นรถ hardtail อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นเอามาฝากกันคร่าวๆนะครับว่าว่าเดี๋ยวนี้ hardtail มันมีหลายประเภทแล้ว กลับมาที่ประเทศไทย คืออยากจะพูดอะไรที่มันจับต้องได้ ผมไป search มาดูซึ่งอาจจะไม่ครบทุกแบรนด์นะ เอาที่แบบที่ผม search ผ่านๆตาที่มันมีในออนไลน์เนี่ย เฟรมประเภทนี้มีใครเอามาขายบ้าง Cross Country มีทุกเจ้าอ่าแบรนด์ทุกแบรนด์เลย แบรนด์ไทย แบรนด์ทางเลือก แบรนด์จีน มีทุกแบรนด์ Dirt Jump Dirt Jump เนี่ย มีขายบางแบรนด์เห็นที่เห็นผ่านตา คุ้นๆว่ามารินมีอยู่ น่าจะแต่ไม่รู้ว่าขายไปยังน่าจะขายไปแล้วนะครับ มีอยู่ตัวสองตัวเฟรม Dirt Jump แล้วก็นอกนั้น นอกนั้นผมไม่รู้ว่า เอ็น เอส เขายังทำไหมอาจจะยังทำแต่ต้องอาจจะสั่งเป็นเฟรมๆไปอย่างเงี้ย เอ็น เอส Bike อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวขึ้นให้นะครับ <coughs> ถ้าเป็นเดือนจำนะใครที่หาแนวนี้ ต่อมาถ้าเป็นเฟรม trail hardtail ร้อยยี่สิบนะครับ trail hardtail ร้อยยี่สิบมันจริงมัน mix มันคล้ายๆกับมันจะเป็น cross country ยุคใหม่แต่ผมขอรวมๆนะ มีขายแทบทุกแบรนด์เลย แต่ว่ามันมีรุ่นที่ต่างกันอย่างบางแบรนด์ก็เป็นรุ่นเริ่มต้นเลยอย่างเช่นที่นึกออก Marin ก็มี Marin ยุบร้อยยี่สิบ Bobcat มึงเดี๋ยวผมขึ้นให้นะผมจำไม่ได้ส่วน Trek นี้ไม่ได้มีโดยตรง Trek นี้ถ้าจำได้คือ Marin ตระกูล Merlin นะชอบจำผิด Trek กับ Marin เนี่ยชอบจำสับกัน Marin คือยี่ห้อรถ Marin นะครับ Trek จะมี รถ cross country เริ่มต้นชื่อ Merlin เพราะนั้น Trek Merlin ยุคใหม่เนี่ยจากโรงงานก็ให้มายุบร้อยแต่ว่าองศาโดยองศาโดยเฟรมเนี่ยมัน มันรองรับใส่ได้ร้อยยี่ซึ่งมันก็เป็น เป็น trail ร้อยยี่สิบได้เหมือนกันครับองศามันก็รองรับแหละแต่มันก็ไม่ตรงจ๋าทีเดียว Marin ก็มีเลยตรงรุ่น Bobcat Merida ที่ล่าสุดเพิ่งลงในเพจ มีเลยแต่ Merida เนี่ยเอาตัวตัวสูงเข้ามาราคาก็จะสูงหน่อยส่วน Bobcat Marin เนี่ยเอาตัวเริ่มต้นมาราคาก็จะจับต้องได้ครับหมื่นสองหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ยย่ออื่นนึกไม่ออกต่อมาเป็น All Mountain Hardtail พวกสเปคยุบร้อยสี่สิบครับยุบร้อยสี่สิบที่เห็นผ่านๆแล้วมีรุ่นน้องขี่อยู่เนี่ยมีทำช่องด้วยน้องแม็กกี้ก็เป็น Giant รุ่นจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวขึ้นให้นะครับไม่รู้ตอนนี้ยังเหลืออยู่ไหมก็ยุบร้อยสี่สิบเป็น All Mountain Hardtail เลยแล้วก็มี Santa Cruz Santa Cruz เนี่ยยุคหลัง ตัวนี้ไม่มีเฟรมเปล่า Giant ก็เป็นมาเป็นคันครับมี Complete Giant Complete เอ่อ Santa Cruz ก็เป็นรถ Complete Santa Cruz นี่จะอะไหล่เทพมาเลยราคาก็นู่นเลยครับแตะแสนเลยส่วน Giant ก็ สมเหตุสมผลอยู่แล้วอะไรไม่ได้เทพทุกชิ้นแต่โดยรวมก็คุ้มค่าอยู่แถวๆ สามหมื่นบวกลบ Marin ก็มี Marin ก็จะเป็น San Quen San Quentin ภาษาไทย San Quentin San Quentin San Quentin ก็ เป็น complete แต่เอาตัวเริ่มต้นมาตัวเริ่มต้นมามัน ราคาอยู่แถวๆสามหมื่นนิดๆ ตัวเริ่มต้นไปเช็คอะไรกันเองนะว่าคุ้มค่าไหมอะไรไงแล้วก็ เออมีเป็นเฟรมด้วยเหมือนจะถ้าที่ผมมีข้อมูลนะ Marin เหมือนจะถ้าเป็น San Quentin ตัว complete เหมือนจะเป็นปี รถปียี่สิบสองนะครับอาจจะขายยากเพราะมันมันเป็นเฟรมเฉพาะทางนิดหนึ่งต้องสายลึกหรือว่าประชาสัมพันธ์น้อย ทุกค่ายเลยทุกเจ้าเลยคือโรงงานเอามาขายก็มาขายแต่ไม่รู้เลยยังไม่รู้เลยว่าใครขี่เหมาะเหมาะกับใครก็อาจจะเป็นยก San Quentin Complete ที่ขายบ้านเราก็ สามหมื่นกว่าบาทขอนึกไปด้วยเป็น Geometry เก่า อืม น่าจะปียี่สิบสองอะไรเงี้ยครับ <coughs> แต่ก็โอเคนะ มันก็เป็น aggressive แหละ อะไรก็ไปดูกันครับ แต่สเปคมันรองรับโช้ค หนึ่งร้อยสี่สิบ บวกลบ อ้อ อันนี้ชื่นชมอีกอันหนึ่ง Marin เขากล้าเอาเข้ามา San Quentin ปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เลย เป็นตัวสีใหม่ล่าสุดเลย คุณป้อมขี่อยู่ ตัวนี้คือแท้ๆเลยเป็นแกนสอดหนึ่งสี่แปดเลย ถ้าว่างตรงกันเดี๋ยวผมไปทำรีวิวให้ จะไปถามคนขี่จริงด้วยเป็นไง ผมเคยลองหลังร้าน แต่ก็ลองแค่หลังร้านอะขี่สองสามรอบแล้วก็รัศมีเนี่ยห้าสิบเมตรหลังที่ลานจอดรถหลังร้านอะของมารินนะ ขี่ดีตรงสาย แต่ว่าถ้าเป็นของป้อมเนี่ยน่าจะเป็นเฟรมตัวล่าสุดเลย น่าจะดีขึ้นไปอีก ติดไว้ก่อน ติดไว้นะ จนเฟรมเขาจะเก่าแล้ว อันนี้เป็นเป็นเฟรมนะ เป็นเฟรม เฟรมเปล่าก็จะแถวแถวสองหมื่นซึ่ง ก็ลองดูแล้วกันครับ ใครใครอยากได้ตรงสาย อีกอันนึง Merida ก็เอามา Merida นี้รู้สึกที่มีขายอยู่เป็น complete เหมือนกันประมาณราคาประมาณ สามหมื่น เป็นตัว สองพันยี่สิบสาม ก็ geometry มันจะต่างกับ สองพันยี่สิบสี่ เล็กน้อยนะฮะ ก็ Merida ตั้งชื่อรุ่นว่านะ ตั้งชื่อรุ่นว่า Big Trail ทำไมต้องมีชื่อ Big ตลอดเลย ทุกรุ่นเลยครับ จนจนจนสับสนอะ Big Nine Big อะไรนะ เอ้ยแต่อย่าไล่เลยเดี๋ยวงง อันนี้ชื่อรุ่น Big Trail รุ่น Big Trail ปี สองพันยี่สิบสาม Complete นะ สมน้ำสมเนื้ออะไรดี ราคาประมาณ สามหมื่น องศาเป็นองศาองศาปี ยี่สิบสาม เพราะตอนนี้เอ่อ Merida สองพันยี่สิบสี่ มีการอัปเดต Geometry เล็กน้อยนะครับ ที่จำได้คร่าวๆคือ สองพันยี่สิบสี่ Wrist จะยาวขึ้นสัก ยี่สิบ มิล องศาคอจากเดิมมัน หกสิบห้า กว่ากลายเป็น หกสิบสี่ อะไรเงี้ย ที่เหลือก็ขายเหมือนกัน หางเหิงเป็น หนึ่งสี่แปด อะไรเงี้ย เฟรมมารูดีไซน์เรียบง่ายนะผมผมชอบผมชอบ ที่นึกออกมีประมาณนี้เลย ผมเดี๋ยวผมขึ้นให้รูปนะครับ ขึ้นรูปให้ เพราะว่าอันนี้เอามาเล่าเป็นอัปเดตความรู้กัน งั้นเดี๋ยวจะคนขี่เดี๋ยวนี้ก็จะงงว่าว่าเฮ้ยรถมันมีมันมีแบบไหนแปลกใหม่ แน่นอนว่าถ้าไม่ใช่ cross country เนี่ย รถทางเลือกมีไหม รถทางเลือกแบรนด์จีนแบรนด์ที่ผมทำการบ้านนะ แบรนด์จีนที่ผมหาข้อมูลหน้าการบ้านเนี่ยคือแบรนด์จีนก็มีแต่ geometry มันค่อนข้างล้าสมัยอะถ้าเป็นรถแนวนี้นะ ถอยไปนู่นอะถอยไปแถวแถวปีเป็น geometry ยุคปี สองพันสิบห้า สิบหก เลยครับ ตอนนี้ สองพันยี่สิบสี่ โอ้ ถอยไปนู่นละห้าปี up ห้าปี up นะ ถอยไป ห้า ปี up ส่วนส่วนรถแบรนด์ที่มีขายอยู่ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่แบบรถตกรุ่นนานๆก็เนี่ยครับก็น่าใช้น่าใช้เป็นเป็นแบรนด์ชั้นนำซึ่งเฟรมรถขี่ตระกูลพวกเนี้ยถ้าเป็น all mountain hardtail เนี่ยมันไม่ได้เบามาก แต่คนขี่มัน มันมีความแตกต่างครับเป็นความ unique ซึ่ง ขี่ดีถ้าแล้วแล้วถ้าพูดพูดเรื่อยๆไปก็คือถ้าเราขี่ cross เลยเราไปขี่พวกนี้ได้ไหมต้องมีทักษะแบบ เทพไหมนะไม่จำเป็นครับ รถจักรยานบางทีเราแค่ชอบ เรามีความสุขที่ได้ขี่ครับซื้อมาขี่เลยจะเป็นมา hardcore hardtail เอา mountain hardtail ยุบร้อยสี่สิบเอามาใช้ไม่หมดก็ไม่เป็นไรมันเป็น hardtail เราก็ปั่นออกกำลังกายปั่นเล่นได้เหมือนรถ cross เลยแค่มันจะหนักกว่าถ้าเราไม่ได้แข่งขันก็ ขี่ได้ทุกรุ่นครับหลับตาจิ้มได้เลยที่ชอบเอาที่ชอบแต่ถ้าใครยัง ยังต้องการเบาที่สุดเน้นปั่นเน้น ออกทริปกับขาแรงเลยก็ ไปรถ cross country แท้ไปเลยเออวันนี้ก็มีประมาณนี้มาอัปเดตกันไว้เป็นไว้คุณข้อมูลไว้เป็นให้เพื่อนแบบบางบางคนมือมือกลางๆยังไม่เข้าใจว่าจะซื้อรถแบบไหนบางทีบางคนไม่เข้าใจครับว่า ซื้อ hardtail มันคืออะไร hardtail มันคือแค่รถไม่มีโช้คหลังใช่ไหมใช่แต่มันมีหลายแบบมากเพราะฉะนั้นบางคนก็รู้ตัวเองว่าอยากได้รถแบบไหนก็ตรงจุดเลยบางคนก็อาจจะแบบ มีงบคันเดียวอยากได้รถที่กว้างๆหน่อยนุ่มหน่อยทำได้ทุกอย่างหน่อยก็เอา mountain hardtail ครับโช้คหน้ายุบร้อยสี่สิบกับรถ hardtail ในราคาที่จับต้องได้ขี่ได้กว้างทุกที่อะไรเงี้ยแบบก็ประมาณนี้ก็ประมาณนี้วันนี้ก็ประมาณนี้เลือกตามชอบตามงบประมาณกันได้เลยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ